นักวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะคิดค้นวิธีสังเคราะห์สารซิลิก้าแอโรเจลในระดับอุตสาหกรรมด้วยต้นทุนต่ำค่ะและกรรมวิธีสะดวกรวดเร็วนำไปสู่ความร่วมมือทางธุรกิจเพื่อจัดตั้งโรงงานต้นแบบรองรับอุตสาหกรรมในอนาคต
ประทับใจมากเลยว่า ท่านรู้จริงนะครับ รู้จริงปฏิบัติจริง ถึงแม้ว่าหน้าอ่อนๆเท่านั้นนะ ในมุมของเบบี้บูมอย่างผมเนี่ย ก็รู้สึกว่านี่เป็นรุ่นที่จะเป็นกำลังสำคัญของการศึกษาไทยต่อไปนะครับ
สามารถหลุดออกไปจากกรอบ ไม่ได้ใช้แบบสอบถาม สามความพึงพอใจ ไม่ได้วัดในห้องปฏิบัติการ
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนวัดดอนมะโนราครับกับตัวแทนของศูนย์พี่เลี้ยงมหาวิทยาลัยมหิดลที่จะนำเสนอในระดับประเทศในวันที่ 28 มีนาคมครับ
ก่อนที่จะมาเป็นการเข้าค่ายครั้งนี้นะคะ ทางมหิดลได้มีการมาฝึก ให้คุณครูเนี่ยรู้จักกระบวนการในกิจกรรมที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้ให้กับเด็ก คือทางมหิดลสร้างแนวความคิดในการสอนหนังสือที่ไม่ใช่เพียงแต่การสอนหนังสือ เป็นการนำกิจกรรมทำให้เด็กเกิดความสนุกทำให้เด็กเกิดความรักเกิดเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์และก็วิชาวิทยาศาสตร์
ซึ่งอันนี้เนี่ยมีคุณค่ามากมายกว่าการอบรมไหนๆนะคะเคยรับการอบรมสเต็มมาหลายครั้ง แต่ว่าไม่เคยลงในเชิงปฏิบัติการเช่นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้ก็เชื่อว่าท่านผู้บริหารหรือผู้รับผิดชอบด้านวิชาการเนี่ยจะเห็นตัวอย่างของการจัดการเรียนรู้นะคะ
Break it down. Degenerate into something fool. We just got tired.
ดร.ขจรศักดิ์มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านวิจัยเชิงคุณภาพ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ และการพัฒนาวิชาชีพครู ได้รับเชิญเป็นวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สถาบันอุดมศึกษา และหน่วยงานของรัฐต่างๆ มากมาย อาจารย์ได้เขียนหนังสือ วิจัยเชิงคุณภาพไม่ยากอย่างที่คิด ซึ่งได้รับความนิยมและกำลังจะตีพิมพ์ครั้งที่ 6 ได้เขียนบทความเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพครู จนมีผลงานตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติมากมาย งานวิจัยในปัจจุบันของอาจารย์ คือการพัฒนาวิชาชีพครู ด้วยหลักสูตรบูรณาการ บริบทท้องถิ่น ซึ่งได้รับทุนวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติ และการจัดการเรียนรู้แบบคละชั้น ซึ่งได้รับทุนวิจัยจากองค์การยูเนสโก นับเป็นความภาคภูมิใจสำหรับท่านเป็นอย่างยิ่ง
สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับตัวของผมเองนะครับมีกิจกรรมการเรียนรู้มากมายนะครับที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนรู้กับท่านทั้งเรื่องไตรยางการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยข้อสอบนะครับผมคิดว่ากิจกรรมต่างๆเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
ดร.ปิยฉัตรมีผลงานวิจัยพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนภาคปฏิบัติการ ที่มีนวัตกรรมสำหรับอุดมศึกษา ได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่น จากบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล และรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น จากการนำเสนอในการประชุมวิชาการ สมาคมเครือข่ายพัฒนาวิชาชีพอาจารย์ และองค์กรระดับอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย อีกทั้งยังมีบทความวิจัยด้านการใช้เกมในการเรียนการสอน ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น จากการประชุมวิชาการ International Conference on Innovative in Education นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนเชิงรุกในบางหัวข้อสำหรับนักศึกษาเทคโนโลยีชีวภาพ และนักศึกษาพรีคลินิกของมหาวิทยาลัยมหิดล
ทุกท่านจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันจากประสบการณ์ที่ดิฉันได้นำมาถ่ายทอด ได้แก่การจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญสำหรับบัณฑิตยุคนี้ อีกทั้งยังมีกิจกรรมการเรียนเชิงรุกที่ทุกท่านจะได้สัมผัส เพื่อนำไปปรับใช้กับชั้นเรียนของท่าน และสุดท้ายเป็นการออกแบบการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นบทบาทหนึ่งของอาจารย์ในระดับอุดมศึกษาอย่างพวกเรา แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
By more, more.
More. How will you speak?
ดร.อาทรมีผลงานวิจัยระดับนานาชาติเกี่ยวกับการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน นอกจากนั้นยังทำงานวิจัยร่วมกับบริษัทเอกชน ในการพัฒนาสื่อสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษา มีประสบการณ์ในการฝึกอบรมครู ในการทำวิจัยในชั้นเรียน และการออกข้อสอบเพื่อพัฒนาการเรียนรู้
สำหรับในการอบรมในครั้งนี้นะครับ อยากจะมาร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกท่านเกี่ยวกับ Gen Z นั้นเรียนรู้ได้อย่างไรนะครับ และเราจะช่วยทำให้เขานั้นเรียนรู้มากขึ้นได้อย่างไรนะครับ และก็อีกข้อหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการคิดอย่างมีวิจารณญาณของ Gen Z นะครับ แล้วมาร่วมแลกเปลี่ยนกันในเวิร์กช็อปในครั้งนี้นะครับ
ดร.วัชลี มุ่งเน้นการพัฒนาผู้สอนทุกระดับให้สามารถวัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ได้เอง โดยบูรณาการเพื่อหาวิชา กระบวนการเรียนรู้และการประเมินผล รวมทั้งการพัฒนาหรือใช้สื่อเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ทั้งในส่วนเนื้อหาและชุมชน
ค่ะ และสำหรับกิจกรรมในช่วง Active Learning นะคะ จะเป็นการเตรียมกิจกรรมให้อาจารย์ได้รู้จักแนวคิด ทฤษฎี และการนำกิจกรรมของ Active Learning ไปใช้ในชั้นเรียนได้จริงค่ะ
ดร.วรรณพงศ์ได้มุ่งมั่นใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ เพื่อทำผลงานวิชาการ โดยได้สร้างผลงานในรูปแบบต่างๆ ทั้งในรูปของ Papers หนังสือ ตำรา และซอฟต์แวร์ อาจารย์ได้มีผลงานวิจัยขึ้นปก 2 เรื่องด้วยกันคือ Nature Nanotechnology และ Journal of Chemical Education และยังเป็นหัวหน้าทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ ในการพยากรณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ที่ปัจจุบันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการอบรมบุคลากรของสำนักโรคระบาด ด้านการเรียนรู้ด้วยความรักการเป็นครู และสนใจด้านการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้ทำงานวิจัยโดยเน้นที่ด้าน Science Education ประเด็นที่สนใจเป็นหลัก คือการวิจัยที่ส่งผลในการพัฒนาหรือส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ ตัวอย่างงานวิจัย อาทิ การพัฒนาแบบจำลองเพื่อวินิจฉัยรากเหง้าของความไม่เข้าใจในคอนเซปต์ งานวิจัยเกี่ยวข้องกับ Enhance หรือ Promote กระบวนการหรือทักษะการคิด เช่น Critical Thinking เป็นต้น
สำหรับของผมก็จะมาชวนอาจารย์ได้มองประเด็น ที่เกี่ยวกับลูกศิษย์ของอาจารย์ Generation Z เนี่ยพวกเขาเด็กๆเหล่านี้เรียนรู้กันอย่างไร ขอเน้นนะครับว่า how to learn ไม่ใช่ what to learn ผมคิดว่าทุกท่านอยากให้ลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ย เป็น learner ไม่ใช่เป็น accumulator ผ่านเลนส์ของอาจารย์แต่ละท่านนะครับ แล้วการที่เราได้มาร่วมกัน เราคงจะได้สิ่งดีๆกลับไปฝากศิษย์ของเราครับเชิญติดตามครับ